เอาละฮะก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SPK 888 หรือไอ้ลูกปลานั่นเองนะวันนี้พบผมอีกเช่นเคยแน่นอนสำหรับวันนี้นะมาเจอกันในเกมสาวถ้ำนะกับงบ 1,000 นะมาดูกันเลยว่าเราจะบวกกันไปเท่าไหร่นะ ไปเลยนะครับผมเลขสวยตามเคยครับ50 50ครับผม แน่นอนครับ เราลุ้นให้มันมาอยู่แล้วนะท่านผู้ชมไปกลัวครับผม สำหรับเกมนี้ก็จะขาดไปไม่ได้อยู่แล้วนะผมเรียกได้ว่าเป็นเกมอันดับหนึ่งในดวงใจเลยก็ได้ว่าได้ครับผม อยู่กันมาตั้งแต่เล็กแต่เด็กแต่เล็กแต่เด็กแต่เด็กแต่เล็กอะไรไม่รู้ โอ้ไม่พูดดีกว่า นั่นแหละอยู่กันมานานนะผมกับสาวถ้ำนะ หลายๆคนก็รวยเพราะเกมนี้นะผมบอกเลยเฮ้ยเราเงียบเลยอะ สาวน้อยใจเย็น ไม่ได้ชื่นอกชื่นใจแล้วแบบนี้ โอ้โหนึกว่ายังไม่รอดซะแล้วครับผม ชมไปแมปเอาอีกแล้ว เล่นผมอีกแล้วท่านผู้ชมเอาท่านเล่นผมอีกแล้วหน้าเขียวมาก่อนช็อตนี้ฮะ ได้เรื่องอยู่นะได้เรื่องอยู่เดี๋ยวมาที่เคฮะ โอ้โหแล้ว scatter มาล่อเราบ่อยจังอะผมว่าต้องโผล่หน่อยแล้วปะ แล้วหน้าเขียวบวกหน้าฟ้าไปฮะ90 บาทนะช็อตนี้ ผมลุ้นอยู่นะ โผล่มาให้ลุ้นหน่อยดิ โอ้ย10มาฮะยังได้ลุ้นต่อครับผม โอ้โหจบประมาณนี้อะ คูณ1ไม่หวังนะหวังคูณ2คูณ3อะนี่ฮะหน้าเขียวมาอีกแล้ว หน้าเขียวขายดีนะช่วงนี้ โอ้ยสำหรับใครที่ชื่นชอบนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะครับผม แน่นอนจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับผมใครอยากได้แบบไหนอยากดูแบบไหนนะสามารถคอมเมนต์ขอกันมาได้เลยนะนอกจากจะตามใจผู้เล่นแล้วยังตามใจคนดูอย่างด้วยฮะ ไปต่อหน้าเขียวขายดีฮะมาอีกแล้วแต่ไม่แตกตอนคูณ2แล้วหน้าเขียวแตกตอนคูณ2มาแล้วฮะ เอ้ย สวยอยู่นะ อุ้ยหน้าฟ้ามาทางหน้าแบบนี้ฮะ โอ้โห ถ้าเป็นคูณ3แล้วก็บอกเลยว่า เสียวๆอ่ะบอกเลยว่าเสียวๆนะ ยิ่งเล่นยิ่งเสียว มาอยู่อะมาอยู่ เฮ้ยสวยงามอยู่นะท่านผู้ชมสวยงามอยู่นะ มาครับ กลับสู่เริ่มที่ทุนกันใหม่ฮะ หลังจากที่แบบตามทุนกันมาพักใหญ่ฮะหน้าเขียวมาอีก180ครับผม หน้าแดงเนี่ยแพงนะท่านผู้ชมหน้าแดงหน้าทองเนี่ยแพง แล้วหน้า10มา ตามทุนตอนนี้อยู่ทุนแต่ต้องหน่อยจะขาดทุนนะไม่แตกอะนะ หน้าแดงได้ไหม นั่นแหละหน้าแดงครับผม เป็นไง เหมือนสั่งได้อะโอ้โหของปุ๊บมาปั๊บช่วงนี้ สงสัยทำบุญมาดีนะช่วงนี้ ไปต่อครับผมกับงบที่ 1,700 นะตอนนี้ ถ้ามาล่ะอุ้ยเรียบร้อยฮะ มาแบบงงๆนะท่านผู้ชม โอ้โห มาไงอะ มาไงอะท่านผู้ชม งงกันเป็นไก่ตาแตกเลยเดียว โอ้โห บอกเลยว่ายังงงฮะมาดูกันว่าจะแตกดีแค่ไหนมา โหคูณ6ฮะคูณยังไม่เยอะนะ ตั้งแต่ก็ยังไม่เยอะด้วย เหลือ2 ครั้งนี่อ่ะ โหไม้เราดีใจเฉยๆมั้งผมว่าเนี่ย โอ้โห อย่างเงี้ยเป็นของฟรีนะผู้ชมอย่าไปคิดเยอะนะเรา ค่อยๆเล่นไปนะผมบอกเลยเล่นเกมอย่าให้เกมเล่นเรานะ มาเฮ้ย อันนี้เกินไปฮะ อันนี้เกินไปฮะ ไม่ให้ตั้งตัวกันหน่อยเลยหรือไงฮะ โผล่มาก็งี้เลยเหรอ ป้า เดี๋ยวก็รวยแย่หรอฮะจังหวะนี้โอ้โหเรามาแถวเดียวเลยฮะ ไม่โผล่ทางอื่นเลยฮะโอ้โหเอามา ไหนๆก็ให้เราซ้ำแล้วเราก็ซ้ำหน่อยดีกว่า ได้ตื่นเต้นกันแต่หัววันอยู่นะท่านผู้ชม คูณ4ว่าไงไม่มีเพิ่มหน่อยเหรอ โอ้โหหน้าฟ้าหน้าแตกมากเลยไม่แตกนะท่านผู้ชม แค่นี้เหรอ ให้แค่นี้เหรอให้ล็อตเดียวอ่ะนะ โอ้โหขอบคุณมากแต่ทีหลังไม่ต้องฮะถ้าอย่างนี้อ่ะ ถ้าอย่างนี้ขอบคุณมากแต่ทีหลังไม่ต้องดีกว่า โอ้โห จริงท่านผู้ชม ไม่ไหวแล้วอ่ะผมไม่ไหวแล้วอ่ะผมคับแค้นใจว่ะผมอยากรู้อ่ะว่ามันจะไม่แตกจริงเหรอ ไหนดูสิ ต้องเบ็ดเท่าไหร่ซื้อได้ 1,900 30 บาท 1,500 มาดิครับ ถ้าหมดก็ไม่กลัวครับ หมดไม่กลัวกลัวไม่หมดครับผมบอกเลยไม่แนะนำให้เสี่ยงตามนะท่านผู้ชมอย่าเล่นเสี่ยงขนาดนี้นะ ผมไม่แบบว่าคอนเทนต์ไงให้ท่านผู้ชมได้เห็นลองให้ดูนะเจ็บให้ดูนะ ผมบอกเลยว่าเจ็บให้ดูนะ ใครอยากเล่นตามนะคอมเมนต์ใต้คลิปเลยครับผมบอกเลยว่า กดเข้าไปนี่แบบว่าบันเทิงใจอย่างแน่นอนนะไปครับเดี๋ยว9หมุน เริ่มพอมีทรงอยู่นะไม่ได้แบบว่าเงียบตลอดเวลาแล้วคูณ10มาแล้วด้วยตอนนี้น่าคูณ12ไหลไปฮะ หน้าเขียวมาคูณ14อย่างแน่นอนฮะ ได้เรื่องครับได้เรื่องรอบนี้ได้เรื่องผมบอกเลยได้เรื่อง ไปต่อฮะยังไง โอ้โหหน้าเขียวมาก่อนนะหย่อนมาเบาครับหย่อนมาเบาหย่อนมาเบา สวย อุ้ย คูณ20ไปแล้วฮะรอบนี้ โอ้ยเงินรางวัล super mega 2,000 กับ16 บาทนะ อุ้ยเขาเรียกว่าได้ทุนคืนแล้วตอนนี้ถือว่าได้กำไรแล้ว หมุนที่เหลือยิ่งเป็นกำไรใหญ่เลยฮะ นั่นแหละครับผมมาอีก800เลยเหรอ อย่าลืมนะว่ามันคูณ22คูณ24ไปแล้วแล้วมาหน้าฮึ ช็อกเลยฮะช็อตนี้ช็อกเลยฮะ ไปครับผมเงินรางวัล super mega 6,216 บาทนะ ใครไม่ช็อกผมช็อกครับตอนนี้ โอ้โห หรือว่าฮะ คูณ 1,000 ขึ้น 10,000 นะหรือว่าฮะ เอาว่าไม่1,300อะ เอาเดีย เอาอยู่แล้วครับเอาอยู่แล้ว โอ้โหเงินรางวัลรวมครับ 10,000 กับ 230 บาท ยังไงอะท่านผู้ชม ใจเรามาแล้วอ่ะท่านผู้ชมขอสัก10หมุนก่อนไปแล้วกันนะ เอา5หมุนพอเดี๋ยวหมุนมือเลยมาหมุนมือเลยเกียร auto แล้ว เนี่ยเอาแค่เหลือหมื่นถ้วนเนี่ยถ้ามันไม่มา อุ้ยแต่มันมาท่านผู้ชม โอเค มาก็พอแล้วดีกว่าเนาะ พอแล้วดีกว่าเนาะรู้จักเล่นรู้จักเลิกนะท่านผู้ชมนี่ไงเลขสวยเลยฮะโอเคเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันท่านผู้ชมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง SPK888 แล้วก็ไอ้ลูกป่าด้วยนะครับผมสวัสดีลาท่านผู้ชมไปก่อนนะลาเป็นเลขสวยๆแบบนี้เลยนะไปเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีฮะ